สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ จะพามาชมตัวล้อ TE37 นะครับ ตัวนี้เป็นล้องาน NKperformance นะครับ เป็นล้อเบา Flowforming Made in Thailand นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ดำเงาหยอด ขาวนะ เลเซอร์ขาวนะครับผมตัวนี้เป็นขอบ 18 กว้าง 9 ออฟ 0 นะครับ รัดด้วยยางดีเซนตินะ แต่เดี๋ยวผมให้ดูล้อเดียวนะครับ ล้อจะเป็นสีดำเงาทั้งใบเลยนะครับ ทั้งก้าน แล้วก็ขอบนะครับ เลเซอร์ก็จะเป็นเลเซอร์สีขาวนะครับ ปั๊มมีครบทุกจุดเลยนะครับ ตรงนี้ สเกลปั๊มเนี่ยครบทุกจุดเลยนะครับ ตัวมิติ NK จะเป็น step 2ชั้นนะครับ ตรงนี้ชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 นะครับ จะมีขอบคิ้วตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้รัดด้วยยางดีเซนติ ดีเซนติยางค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับ อมเต็มๆเลยนะ อมเต็มสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมมันอมแบบอ้วนๆเลย แก้มมันอ้วนมากๆเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 8 กิโลกว่าๆนะครับ งาน NK นะครับ เป็นล้อ Made in Thailand ล้อเปล่าอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ ยางอยู่ที่ชุดหนึ่งประมาณหมื่นกลางๆนะ ชุดนี้อยู่ที่ 40,000 นะครับ ประมาณ 40,000 ตีเทิร์นเพิ่มเงินอยู่ประมาณหมื่นปลายนะครับ ตีเทิร์นล้อป้ายแดงเพิ่มเงินอยู่ประมาณหมื่นปลายนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาแนวนี้อยู่ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ